Hello everyone, welcome back to the channel วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่ถือว่าเป็นไอคอนของความเท่ ความดิบและสไตล์ที่ไม่เหมือนใครจากค่าย Honda กับรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Honda Zoomer-X หนึ่งร้อยสิบ รุ่นนี้กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมการอัปเดตดีไซน์ใหม่ให้ทันสมัยกว่าเดิม แต่ยังคงความเป็นตัวของตัวเองในแบบ Zoomer-X อย่างชัดเจนเมื่อมองจากภายนอก Zoomer-X สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของโครงสร้างเปลือยแบบ Naked ที่เผยให้เห็นโครงสร้างตัวรถอย่างเท่และแข็งแรง ไฟหน้าเลดทรงกลมคู่ดีไซน์ใหม่ที่ดูล้ำสมัยมากขึ้น เพิ่มความสปอร์ตดุดันทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟเลี้ยวและไฟท้ายเป็นแบบเลดทั้งชุดเพิ่มความชัดเจนและความปลอดภัยในการขับขี่ ล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมยางแบบ tubeless ขนาดใหญ่ให้ความมั่นคงในการขับขี่และซับแรงสะเทือนได้ดี ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังเดี่ยวซ่อนใต้เบาะให้อารมณ์สปอร์ตมากกว่าเดิม ด้านสีสันปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ปล่อยสีใหม่ทั้งหมด สี่ สีได้แก่สีเทาแดงด้านสีดำด้านสีขาวครีม และสีเหลืองพิเศษที่ดูโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ทุกสีเน้นลุคเรียบเท่ตามสไตล์ Zoomer-X ด้านเบาะนั่งเป็นแบบตอนเดียวดีไซน์ให้กระชับนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน พร้อมช่องเก็บของใต้เบาะที่ออกแบบใหม่ให้ใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้พอดี ส่วนคอนโซลด้านหน้ามีที่เก็บของเล็กๆสำหรับใส่ของใช้ประจำวันเช่นโทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าสตางค์ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ แสดงผลความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและเวลาได้อย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ Zoomer-X สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมถึง แปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมเทคโนโลยี eSP Enhanced Smart Power ที่ช่วยลดแรงเสียดทานภายในเครื่องยนต์ ทำให้เครื่องทำงานได้ราบรื่นและเงียบขึ้นอย่างชัดเจน ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศช่วยให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองร้อนแบบประเทศไทย ระบบเกียร์แบบ V-Matic Automatic เต็มรูปแบบขับขี่ง่ายไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ เหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัยอัตราเร่งช่วงต้นตอบสนองไวใช้งานคล่องตัวทั้งในเมืองและนอกเมือง ความเร็วสูงสุดทำได้ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปและการเดินทางใกล้ๆระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์สองลูกสูบ ให้แรงเบรกมั่นใจส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกช่วยรักษาสมดุลการเบรกให้ปลอดภัยและควบคุมง่าย ระบบ Idling Stop ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อจอดนิ่ง ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ นอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้าแบบคู่ให้เลือกใช้งานตามความสะดวก จุดเด่นที่ทำให้ Zoomer-X สองพันยี่สิบหก ยังคงครองใจแฟนๆ มาอย่างยาวนานคือความเท่แบบไม่ซ้ำใคร ตัวรถมีโครงสร้างเปลือยที่โชว์ความเป็นเครื่องกลในแบบที่ไม่มีใครเหมือน ให้ความรู้สึกแบบ Urban Street Adventure เหมาะสำหรับวัยรุ่นและคนเมืองที่ชอบรถที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง Zoomer-X เป็นรถที่สามารถแต่งได้หลากหลาย ทั้งแนวคาเฟ่มินิมอลหรือสตรีททำให้มันเป็นเหมือนผ้าใบเปล่าสำหรับคนชอบแต่งรถ มีชุมชน Zoomer-X ในไทยที่ยังคงแข็งแกร่งและมีการรวมตัวกันอยู่เสมอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ยังใส่เทคโนโลยีใหม่อย่างระบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะเพิ่มความสะดวกสบายปลอดภัยจากการโจรกรรม และยังมีระบบ Answer Back ช่วยค้นหารถในลานจอดได้ง่ายขึ้น ตัวเฟรมรถเป็นแบบ Underbone ที่มีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลกรัม ทำให้ควบคุมง่าย แม้ในซอยแคบๆ หรือการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น และยังมีระยะความสูงจากพื้นถึงเบาะ เจ็ดร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกส่วนสูง ขับได้มั่นใจและเท้าแตะพื้นได้สบาย ในด้านการขับขี่จริง Zoomer-X สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกสนุกและมั่นคงในทุกสภาพถนน ตัวโช้คและล้อขนาดใหญ่ทำให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีแม้ขับบนถนนขรุขระ การเลี้ยวคมน้ำหนักเบาแต่เกาะถนนดีทำให้ขับในเมืองง่าย และให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่เปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวกระทันหัน ระบบเครื่องยนต์ อี เอส พี ใหม่ยังให้การตอบสนองที่ราบรื่นเมื่อออกตัว ไม่มีอาการกระชากหรือหน่วงจนรู้สึกไม่สบาย Zoomer-X สองพันยี่สิบหก ยังมีเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบกว่าเดิม ลดการสั่นสะเทือนทำให้ขับได้ต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยล้า ส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากในระดับรถออโตเมติกขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย Zoomer-X สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นสองพัน บาทแล้วแต่สีและรุ่นย่อย ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถที่มีดีไซน์โดดเด่นและเทคโนโลยีใหม่ครบครัน โดย Honda ยังคงวางตำแหน่ง Zoomer-X เป็นรถสำหรับกลุ่มวัยรุ่นและคนเมืองที่ชอบความแตกต่าง ไม่ต้องการรถที่เหมือนใครและอยากได้รถที่แต่งได้หลากหลาย สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสตรีทมินิมอลหรือความดิบแบบมีสไตล์บอกได้เลยว่า Zoomer-X สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่ สรุปแล้ว Honda Zoomer-X สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไว้อย่างเหนียวแน่น ทั้งดีไซน์ที่เท่ไม่เหมือนใครขนาดกระทัดรัดขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีและเหมาะกับชีวิตคนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหารถออโตเมติกที่แตกต่างจากคนอื่น มีสไตล์และขับสนุก Zoomer-X รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน และถ้าคุณเป็นสายแต่งรถบอกเลยว่า Zoomer-X สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่เปิดโอกาสให้คุณได้สร้างสรรค์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด และทั้งหมดนี้คือรีวิวเต็มของ สองพันยี่สิบหก Honda Zoomer-X หนึ่งร้อยสิบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ